ครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมศรีสะเกษทีทีออโตโมบิลหาง่ายครับ โดยโชว์รูมที่ผมอยู่จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาว ติดกับถนนใหญ่เส้น ศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยใกล้ห้างบิ๊กซีนั่นเอง วันนี้นะครับผมมีรถ crossover SUV ขนาดไซส์กลางนะครับ มานำเสนอพร้อมโปรโมชั่นแรงมากนะครับ รถคันนี้นะครับมีออปชั่นอะไรน่าใช้งานขนาดไหน เอาเป็นว่าเราไปรับชมพร้อมกัน ไป ลูกสาวที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับ ก็คือ New Mazda CX-30 2.0 ในรุ่น C สีขาวมุก Snowflake White Pearl รถคันนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลย เป็น crossover SUV ขนาดไซส์กลางนะครับท่านผู้ชม โปรโมชั่นขายดีนะครับ รถคันนี้ผมทำดาวน์ให้ 20%รับรถจริงนะครับอยู่ที่ 45,800 บาท ได้ส่วนลดถึง 152,000 บาท ของแถมจัดให้เต็มเลย หรือท่านไหนนะครับ ไม่อยากใช้เงินดาวน์เลย ก็สามารถโทรมาคุยกันได้นะครับ บ่าวธงเมืองศรีจัดให้ได้เลยนะ Mazda CX-30 รุ่น C นี้นะครับ ได้ออปชั่นขั้นสูง iActive Sense นะครับ 3 ตัว มีอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกัน ในรุ่น C นะครับ ตะแกรงนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับ จะไม่ใช่ดำเงาเหมือนรุ่น S ขึ้นไป แล้วก็โลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนั่นเอง กระจังหน้าโครเมียมรูปทรงห้าเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda Signature Wing ตรงนี้นะครับ จะทำให้รถนี้มีความหรูหรามากๆเลยนะอันนี้ในส่วนของด้านหน้า ไฟหน้าเขาก็เป็นโคม LED projector อยู่แล้ว แต่ว่าเขาจะปรับต่ำสูงอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นแบบ Auto Leveling นั่นเอง อันนี้จะเป็นไฟ Daytime Running Lamp นะครับ แบบ LED Signature ไฟหน้านะครับก็จะมีระบบนะครับ Adaptive Front Lighting System นะครับ ก็คือปรับองศาไฟหน้าตามการหักเลี้ยวของพวงมาลัยนั่นเอง ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ Multi Reflector สีเหลืองอำพันนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เขาก็จะมาในล้อแม็กอัลลอยนะครับ ขนาด 16 นิ้วแบบนี้นะครับ สีเทา นะครับฝาครอบปิดพอไว้โลโก้ Mazda นั่นเอง มาพร้อมยางโตโยนะครับโตโยฮาม่าเนาะขนาดยางอยู่ที่ 215/65 R16 98 H นั่นเอง เนี่ย สวยงามนะครับ ระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ อิสระ MacPherson Strut และเบรกกันโคลงนะครับ มาสด้าเรานะครับจะมีระบบ GVC Plus ขนาดหักเลี้ยว หรือว่าคืนพวงมาลัยกระทันหัน รถจะช่วยเบรกให้นั่นเองนะครับทำให้รถมาสด้าเรานี่ เข้าโค้งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สวยงาม รุ่น C นะครับ ก็จะมีคิ้วนะครับ คิ้วซุ้มล้อมาจากโรงงานทำให้รถนี่มันดูสปอร์ตมากเลยนะครับ นี่ สวยงามนะครับ มาดูใกล้ๆกันหน่อย ตรง Smart Keyless Entry ตรงนี้นะครับ ปุ่มเขาเยือนแบบสัมผัสด้วยความร้อนนะครับ เหมือนงานชิ้นเดียวนะครับพรีเมียมมากๆ ในส่วนของรุ่น C นะครับ ก็จะได้ระบบนะครับ Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนั่นเอง แล้วก็ RCTA นะครับ Rear Cross Traffic Alert เขาจะเตือนที่กระจกมองข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็สัญญาณเตือนนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับสวยงามจริง ๆ นะครับ ใน New Mazda CX-30 ตรงนี้ก็จะมีคิ้วนะครับ ลากยาวไปจนถึง ด้านท้ายเลยนะครับ แล้วก็โค้งขึ้นมาตรงช่องเหลียวหลังตรงนี้ จะเรียกว่าช่องเหลียวหลังนั่นเองหรือว่าช่องมองหลังนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากเลย นี่ เรามาดูในส่วนของระบบการสั่นสะเทือนนะครับ ของด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบ torsion beam นะครับ นี่ นะครับไม่รู้ว่ากล้องจะแพนเห็นไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบ torsion beam ระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับ เขาจะสามารถบิดตัวได้นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้รถนี่ ยึดเกาะถนนได้ดีนั่นเอง รุ่น C นะครับ ฝาท้ายเขานะครับ จะเป็นแบบ มืออยู่เนาะจะไม่ใช่ไฟฟ้าเหมือนรุ่น S นะครับ ตัวนี้ ก็ 80 เซนจาก smart key นะครับ สามารถเปิดได้เลย นะครับ นี่ ก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ห้องสัมภาระท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นปิดฝาท้ายนั่นเองนะครับ ผมจะชอบเรียกผิดตลอดเลยนะครับ <laughs> เรียกว่าแผ่นปิดสัมภาระท้ายเนาะตัวนี้นะครับ สามารถถอดออกได้ แล้วก็พับเบาะลงได้นะครับ พับแยก 60-40 นั่นเอง ด้านล่างมีอะไร ด้านล่างก็มียางอะไรนะครับ แล้วก็ชุดแม่แรงให้เนาะ เป็นประมาณนี้นะครับ มีประแจอยู่ด้วย2ตัว <laughs> นะครับ อันนี้เป็นด้านล่าง ของ New Mazda CX-30 ในรุ่น C นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะครับ นี่กล้องมองหลังแล้วก็ไฟ มีไฟให้ด้วยนะครับปั๊บ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ multi-reflector นะครับ ที่มันกระพริบกระพริบอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบน ส่วนตรงนี้นะครับ ที่มันที่สวยสีแดงๆนี่ก็คือเป็นแบบ LED เลยนะครับทำให้รถนี่มีความสปอร์ตเลยทีเดียว แล้วก็เป็นท่อจริงทั้งสองนะครับ ไม่ใช่ท่อหลอกนะครับ เป็นท่อจริงเลยนะครับ แล้วก็ไฟทับทิมอยู่ด้านบนเนาะ จะเห็นได้ว่านะครับ ปุ่มเซ็นเซอร์นะครับของ Mazda CX-30 นะครับ เขาจะเนี้ยบมากนะครับทำเหมือนงานเป็นงานชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้ เนี้ยบเลยนะครับ มี4ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ สีดำนะครับ แทบมองไม่เห็นเลยเนาะ สวยงามนะครับ ราคาเพียง 989,000 บาทนะครับ ในสีปกติ สีขาวมุกมีค่าสี 10,000 บาท สีเทา Machine Grey 15,000 บาท แล้วก็สีแดงโซเรคิตัน ค่าสี 17,000 บาทนะครับ ในส่วนของสีบรอนซ์ Platinum Cross สีเทานมสีดำนะครับ จะไม่มีค่าสีนะครับ เรามาดูในส่วนของภายในนะครับของ New Mazda CX-30 รุ่น C นะครับคันนี้ จุดนี้นะครับจะเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตะเข็บด้ายตรงนี้จะเป็นสีเทา ตัดกับน้ำตาลนิดนึงทำให้รถมีความสปอร์ตมาก ตรงนี้ก็ใส่เอกสารได้นะครับ วางแก้วน้ำได้ กระจกออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ รุ่น C จะไม่ได้ลำโพง Bose นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นล็อกกุญแจ ล็อกประตู ระบบล็อกประตูเป็นขึ้นแบบ ล็อกเอาไว้ล็อกอยู่แล้วนะครับล็อกอัตโนมัติอยู่แล้วเมื่อความเร็วเกิน 25 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นคิ้วโครเมียมนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะตรงนี้ รุ่น C แต่ว่าสวยงาม ด้านบนก็เป็นลำโพงเช่นเดียวกัน ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ นี่ ปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางด้านหลังแบบไฟฟ้า แล้วก็ Memory Seat นะครับ ที่ตัวรถ 2 ตำแหน่ง ที่ดอกกุญแจอีก 2 ตำแหน่งรวมเป็น 4 ตำแหน่งนั่นเอง ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวรถ Mazda CX-30 นะครับ ในรุ่น C พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับ หุ้มหนังเลย งานพรีเมียมมากนะครับ งานประณีตงานตัดเย็บนี่วัสดุนี่ ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ดูตะเข็บได้นะครับ ให้ดู แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะครับ รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงนะครับ ตรงนี้ info นะครับ ตัวนี้ ถามค่าเฉลี่ยน้ำมันตรงนี้นะครับ info ตรงนี้นะ แล้วก็แต่ตรงกลาง อันนี้จะเป็น cruise control นะครับ จะไม่แปรผันตามคันหน้านะครับบน C เนาะ จอ MID เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้สามารถปรับแสงสว่างได้เนาะความสว่าง จะเห็นไหมครับเลข0นะครับ Active Driving Windshield นะครับหน้าจอตรงนี้ตรงมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นเลข0เนาะ คือเขาจะยิงความเร็วขึ้นมาตรงนี้นะครับ บอกความเร็วเรา จะได้ไม่ละสายตามามองจอ MID ตัวนี้นะครับ ทำให้เราขับขี่รถได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับนะ ในส่วนของจอกลางนะครับ Center Display ขนาด 8.8 นิ้วนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็สะท้อนหน้าจอได้แอร์อัตโนมัตินะครับ แยกฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับนี่ตรงนี้คือแยกฝั่งไม่แยกฝั่งก็กดตรงนี้ติดนะครับ นี่ อันนี้คือล็อกเป็น single zone แต่ถ้านี้ออกไปกดออกไปสีส้มหายไปก็เป็น dual zone นะครับ แยกฝั่งอันนี้คือปิดนะครับ ปิดแอร์ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันดังนะครับ นี่เกียร์ออโต้6 speed ให้ความนุ่มนวลแม่นยำและมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เข้าแบบ manual mode ได้ด้วย นี่ manual ก็สามารถเข้าได้นะครับ ฝั่งนี้นี่เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีให้แล้วก็ปุ่ม Center Commander นะครับ ใช้งานควบคู่กับหน้าจอ Center Display ตัวนี้นะครับ เข้าเกียร์ถอยปั๊บ มันก็จะแสดงภาพแบบนี้นะครับ 50 เซน1เมตร 2 เมตรบอกระยะในการถอยเรานะครับ แล้วก็กราฟิกด้านข้างเนาะปั๊บหายไปนะครับ เข้าเกียร์ P ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์นะครับ ก็ถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับ นี่ เป็นโครเมียมนะครับทำให้รถนี้มีความหรูหรามากๆเลยนะครับ ในรุ่น C เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยนะครับ นี่ อันนี้เสา C ถูกปิดออกไปแล้วนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ มีแอร์แบบ dual zone มาให้นะครับ ตอนหลังเนาะแบบนี้ ก็ถือว่ากว้างขวางเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ เข็มขัดนิรภัยมีให้ทุกตำแหน่งแล้วก็หมอน มีให้ทุกตำแหน่งนะครับ หมอนวางศีรษะก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ นี่ ตรงข้างประตูตัวนี้ก็จะมีลำโพงนะครับ ตรงนี้ลำโพง แล้วก็บุหนัง สีน้ำตาลได้สีเทานั่นเองนะครับ เดินมา กระจกออโต้ทั้ง4บานอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยงามกว้างขวางเลยทีเดียวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ นี่ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ เครื่อง 2,000 Double Overhead Camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์วพร้อมระบบวาล์วแปรผันคู่อัจฉริยะนะครับ ดู SVT ระบบท่อไอเสียแบบ 421 พร้อมระบบ i-Stop นี่ ขนาดเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ ม้า 165 ตัวที่ 6,000 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ 213 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที อัตราสิ้นเปลืองนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ 15.4 ระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงจะเป็นแบบ Electronic Direct Injection จ่ายน้ำมันแบบอิเล็กทรอนิกส์เลยทำให้รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 แต่ว่าประหยัดน้ำมันเท่าเครื่อง 1,500 นั่นเอง ก็ถือว่านะครับโปรโมชั่นแรงมากนะครับในรถ SUV คันนี้นะครับท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ